วันนี้มาไหว้เทพกระต่ายเทพความรักของชาว แอล จี บี ที คิว
นานมีอยู่ว่า
ชายคนหนึ่งซึ่งรักกับจักรพรรดิและถูกกีดกันเรื่องของชายรักชายเป็นสิ่งต้องห้ามโดนตัดสินโทษแล้วก็ได้สู่ขิตไปนั้นเทพก็เห็นใจและได้เกิดใหม่เป็นกระต่ายขาวเทพกระต่ายจะช่วยเกี่ยวกับความรักที่ไม่สมหวังนี้เราได้เดินทางมาไหว้เข้ามาเราจะต้องไปไหว้เทพหลักก่อนนะ
ในสมัยนั้น จึง จาก โดย แล้ววัน ค่ะ
คือตรงนี้ไปไหว้ที่ขวามือนะ
นั้นก็
เป็นเทพแห่งแผ่นดิน
จากนั้น
ก็มาที่ซ้ายมือเป็นเทพเจ้าเสือก็ไปไหว้ที่เทพเจ้ากระต่ายจะมีเจ้าหน้าที่ที่พูดอังกฤษได้นะ
แล้ว ที่นี่
และพูดไทยได้นิดหน่อยคอยแนะนำตลอดจะคอยบอกขั้นตอนนะ
ที่
แล้วก็มีใบให้เราอ่านเป็นภาษาอังกฤษด้วยบนก็ตามกำลังศรัทธานะ
การทำ
ไม่ได้บังคับอะไรยังมียันของศาลเจ้าที่นี่ด้วยนะไว้ที่ใต้หมอนหรือนำติดตัวไปเพื่อความสิริมงคลโชคดีได้เลยนะ
เขา มาด เขา
ยังมีพัดรูปเทพกระต่าย แล้วก็ขนมเพื่อเป็นสิริมงคลให้เราไปกินด้วยนะ และเป็นของที่ระลึกมาตามรอยนะ
อยาก
วัดนี้จะอยู่ในตึกนี้นะ ชั้นแปดชื่อวัดว่าเหวยหมิงถางนะ
วันนี้
เผื่อใครอยากมาตามรอยไต้หวันมีวัดนี้วัดเดียวที่มีเทพกระต่ายนะอื่นยังไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันอยากมามูด้านความรักก็ลองมาไหว้วัดนี้กันดูนะ
ใน ประเทศ ใครที่